อ้าวหายแล้วน้ำมันขีดเดียว ขึ้นทริปเอฟด้วย มาดูกันว่าจะขี่ถึงปั๊มไหมครับผม โอ้เลยคำอีกแล้ว โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล ลมมันลมเพไปตามภาษา <laughs> อยู่คนเดียวสบายใจสุดๆละ ต้องสุงสิงกับใครทำงานเลิกงานกลับบ้านแค่นั้นแหละจบ ร้อยยี่พอดีเลย สองกิโลสองกิโลแล้ว อันนี้ทดสอบนะครับผมว่า R3 จะขี่ได้กี่กิโลนะครับผมน้ำมันกระพริบทริปเอฟ เออ มาดูกันมาดูกัน ผมก็อยากรู้เหมือนกัน บอกว่า R3 มันกินน้ำมันผมว่ามันประหยัดน้ำมันด้วยซ้ำ ตอนนี้ทริป F นะครับผม ถามจริงไม่ได้ยินเหรอ อย่าว่าตั้งใจออกมาปาดเฉยๆ ถ้ามันตัดก็แสดงว่าแบตหมดนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ดูแบตเลย จับกล่องให้ปั๊บมาเลย เลยทำใดทำนั้นละ โอ้รู้สึกขี้คร้านเฮ็ดแล้วล่ะ แมง เตะว่าคุ้มเสียวะแล้วก็ กล้อง กล้องนี่ต้องซื้อใหม่ รู้สึกว่ามันบ่ค่อยจะ ปานนั้นปานใดกับน้ำกับหยัง